สนับสนุนโดย แคลิเทค เสน่ห์รถ เสน่ห์คุณ ผลิตภัณฑ์บำรุงและดูแลรักษารถยนต์ ครบวงจร
คุณจ๋ามาในเรื่องที่ชื่อว่าต้องการอะไร
ค่ะ ต้องการอะไร
อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ต้องการอะไรนี่เรื่องเกิดขึ้นกับตัวคุณจ๋าเองหรือว่าฟังเขามาครับ
เกิดขึ้นเองเลยค่ะ
เกิดขึ้นเองเลยเกิดขึ้นที่ตลิ่งชันเนี่ยแหละนะ
ใช่ค่ะ คือบ้านหลังเนี้ยค่ะ เพิ่งจะมาซื้อเมื่อเดือนพฤศจิกาค่ะ
เมื่อปีที่แล้ว
แล้ว ใช่ค่ะเพิ่งซื้อแล้วก็ย้ายเข้ามาอยู่ก่อนช่วงปีใหม่สามวัน
อ่า ครับ
แล้วก็ช่วงที่ย้ายเข้ามาค่ะก็เข้ามาเหมือนปรับปรุงบ้านหรือว่าตกแต่งบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม มารีโนเวทบ้านก่อนอืมบ้านเป็นบ้านมือสองเหรอครับหรือว่าบ้านมือหนึ่ง
บ้านมือสองค่ะ
เป็นบ้านมือสองอืมครับผม
ใช่ค่ะ ก็คือตอนแรกเนี่ยคือหาซื้อบ้านอยู่ประมาณเกือบปีกว่าๆเกือบสองปีเลย
อ่า
ก็คือหาหามานานมาก แล้วก็เวลาที่แบบไปดูบ้านมาก็คือไม่ถูกใจแต่ว่าพอมาเจอหลังนี้
อืมฮึอืมฮึ
คือก็พอวันที่มาดูวันแรกอะค่ะตัดสินใจวางมัดจำ
ครับ อ่า
แล้วก็ทำสัญญาเลย
วันเดียวทำสัญญาเลยอือฮึและอ้าวแล้วทำสัญญาแล้วมาอยู่เลยเหรอ
พอตกกลางคืนนะคะ ใช่ค่ะ กลับไปนอน ไม่ค่ะ คือทำสัญญาเพื่อที่จะซื้อ
อ๋อครับผม
แล้วก็ก็คือกลับไปบ้านกลับไปนอนตกกลางคืนคือฝันเลยค่ะ
อืม
ก็คือฝันว่าเห็นเจ้าของบ้านหลังเนี้ยค่ะ ซึ่งเป็นผู้ชายก็คือตอนมาดูเนี่ยมีรูปเขาติดอยู่ที่บ้าน
ครับ อืม
อ่าแล้วก็พอกลางคืนเนี่ยนอนฝันว่าเห็นเขาอะมาถามว่าเราอะชื่ออะไรทำงานอะไรคือถามหลายอย่างจนเราแบบตกใจร้องแล้วก็สะดุ้งตื่นนะคะ
ครับ อะฮะ
แล้วเราก็เล่าให้แฟนฟังแฟนก็ถามว่าเป็นอะไรเราก็เล่าให้ฟังแฟนก็แบบก็เหมือนกับแบบว่าเขาก็แฟนเขาก็ไม่กลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าเออเขาก็ไม่ได้สนใจว่าแบบคือทุกที่มันก็มีคนตายอะค่ะ
ครับ อืม หมาย
แต่ว่าเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านเนี่ยไม่ได้ตายที่นี่จากจากที่เราโทรถามก็คือเจ้าของบ้านผู้หญิงที่ขายอะค่ะเขาบอกว่าไม่ได้ตายที่นี่แต่ว่าก็คือเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้
อืม ครับ อืม ครับ
ค่ะ
อือฮึแล้ว
แล้วก็พอก็ก็คือแต่ใจตอนนั้นก็คือมันก็เหมือนแบบไอ้นี่ไปแล้วเหมือนมันก็แบบเออมันแปลกๆเนาะเหมือนว่าเราแบบทำไมเราถึงแบบฝันเห็นเขาแต่เขาก็ไม่ได้มาแบบน่ากลัวค่ะเหมือนเขามาถามมากกว่าถามแบบอาจจะเป็นเจ้าของอะไรเงี้ย
ครับ อือฮึ อือฮึ
ซึ่งตอนที่เราคุยกับเจ้าของวัดผู้หญิงอะเขาก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยประมาณว่าเขาเป็นคนใจดีอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าเขาห่วงบ้านหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกไม่ไม่ไม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็อืมก็พอถึงวันที่ไปโอนไปอะไรก็คือเรียบร้อยแล้วก็คือ ย้ายเข้ามา พอย้ายเข้ามาเนี่ยยังไม่ได้มาเหมือนว่าเข้ามาอยู่อาศัย
ครับ
ก็มาเริ่มปรับปรุง
อะฮะ
พอมาเริ่มปรับปรุงอ่ะเราก็รู้สึกแต่ว่ามันก็ยังไม่มากคือเหมือนว่าเริ่มมาทำบ้านแบบ กับแฟนอ่ะบางทีเราอยู่ข้างล่างคนเดียวเนี่ยเราเข้าห้องน้ำข้างล่างอะค่ะแล้วมันจะติดกับบันได
ครับ อืม
เรามีความรู้สึกว่ามันคนเดินลงไปเดินผ่านไปผ่านมาค่ะ
อันนี้ตอนกลางคืนเหรอครับ
เสียง
หรือว่าตอนกลางวันเลย
ตอนเช้าเลยค่ะตอนกลางวันก็คือเหมือนแบบเก้าโมง
กลางวันแสกๆ เลยอะฮะ เรา
ใช่ค่ะเก้าโมงก็คือ
เราทำบ้านกันอยู่กับ กับแฟน คือเข้ามาเรโนเวตบ้านเองถูกต้องไหมครับ?
ใช่ ก็คือเหมือนมาทำความสะอาดก่อนมาเช็คบ้านก่อนว่าแบบเราจะทำอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ๆ ๆ ครับผม
เออเรามีความรู้สึกว่าเราเข้าห้องน้ำอยู่แต่แฟนอะอยู่ข้างบนแต่เราอะได้ยินเสียงคนเดินเราก็คิดว่าแฟนคือเดินไปเดินมาเสียงฝีเท้าหนักๆเลยเราก็
อา
ออกมาดู
ครับ
อ้าวแฟนก็ถามแฟนแฟนเขาก็อยู่ข้างบนนะคะเขาไม่ได้ลงมาข้างล่าง
อืม ครับ
เราก็เออแบบนิดนิดนึงเอะใจแต่ว่าก็ไม่ได้อะไร
อือฮึ
จนกระทั่งวันที่ย้ายเข้ามาอยู่อะค่ะ
ครับ
ก็ย้ายเข้ามาได้สักสามวัน
อืม
บ้านเนี่ยจะเป็นบ้านสามชั้นนะคะพี่เจ
ครับ
เราจะอาศัยกันอยู่แค่ชั้นหนึ่งกับชั้นสอง
อือฮึ
ชั้นสามเนี่ยก็คือโล่ง
ครับ
มีห้องมีห้องอยู่สองห้องด้านหน้าก็คือเป็นห้องโล่งด้านหลังเนี่ยเราทำเป็นห้องพระ
ครับ
แล้วก็ เรานอนกันอยู่ที่ชั้นสองก็คือตอนแรกที่ย้ายมาเนี่ยก็ง่ายๆว่าทุกคนก็ยังไม่ชินเพราะว่าก่อนที่จะย้ายมาอยู่ที่เนี่ยเราอยู่คอนโดห้องมันก็ค่อนข้างพื้นที่มันก็ค่อนข้างจำกัด
อืม ครับ
อ่าพอตอนพอย้ายมาอยู่บ้านเนี่ย
อือฮึ
ลูกก็ต้องการที่จะแยกนอนเพื่อที่จะแบบเป็นส่วนตัวใช่ไหมคะ
ครับผม
อ่าห้องข้างหน้าเนี่ยก็คือแฟนจะนอนกับลูกผู้ชาย
อืม
แล้วก็ ชั้นสองห้องข้างหลังตัวจ๋าเนี่ยก็จะนอนกับ ลูกผู้หญิง
ครับ
ค่ะแล้วก็ซึ่งวันนั้นนะวันครั้งแรกเลยที่เจอก็คือเราเปิดไฟนอน
อือฮึ
เราไม่ได้ปิด
ครับ
เปิดไฟนอน แล้วก็พอเวลาที่ จะเจอเรื่องแบบนี้ค่ะ คือเราไม่ได้ฝันนะคะพี่เจ
ครับผม
เราก็คือหลับแล้วแต่เราจะรู้สึกตัวมันเหมือนแบบว่ามันเหมือนภาพมันสวิตช์ภาพมันเปิดปุ๊บขึ้นมาเลย
อืม
แล้วเราก็ตื่นตื่นแล้วก็มองรอบห้องก็มองเห็นลูกมองเห็นว่าไฟเปิดมองเห็นสภาพห้องแล้วพอเราหลับตาไปอะค่ะ
อืม ครับ อืม
เราก็ก็คือเขาก็จะมาเลย
พอหลับตาปุ๊บมาหาเลย มมาเป็นลักษณะยังไงครับ?
ใช่หลับตาเหมือนว่า ก็คือ เห็นเป็นผู้หญิงนะคะ
อืม
ผมยาว
ครับ
เขาพูดว่า แต่ก่อนเราอยู่ที่นี่
อืม
แล้วพอ พวกเราย้ายเข้ามาเขาไม่มีที่อยู่
ครับ
เขาอยากได้ศาล
อืม
พูดแบบนี้ค่ะ
บอกขอศาลเลย เป็นผู้หญิงมีอายุหรือยัง
ค่ะ
หรือว่าเป็นผู้หญิงสาวเลย?
ก็คือหน้าไม่เห็นนะคะแต่เห็นเป็นรูปร่างผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยมันคือเหมือนกึ่งกึ่งความฝันหรือว่า
ครับ
กึ่งหลับกึ่งตื่นนะคะแต่ว่าคือก่อนที่จะเจอเราตื่นแล้วเราไม่ได้หลับแบบหลับยาวอะค่ะคือเหมือนเขา
อือฮึ ครับ อืม
มาเหมือนแบบปุ๊บให้เราตื่นเพื่อที่จะให้เรารู้ให้ให้เรารู้ว่าเราไม่ได้ฝันนะมันคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง
ครับ อือฮึ
อ่าแล้วทีนี้ก็เลยสะดุ้งตื่นพอตื่นมาก็คือไฟก็เปิดอยู่
ครับ
ลูกก็นอนอยู่
อืม
ก็เหมือนตกใจมากอะค่ะก็ไม่คิดว่าแบบ ไม่คิดว่ามันจะเจอก็เลยเหมือนกับแบบ นั่งสักพักอะค่ะประมาณครึ่งชั่วโมงก็พยายามที่จะข่มตานอนแต่ว่า มันก็ไม่ไหวอะค่ะก็เลยเหมือนปลุกลูกปลุกลูกแล้วก็บอกว่าไปนอนห้องนู้นกันเถอะไปนอนกับน้องอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม อือฮึ
ลูกก็เหมือนงงๆแล้วก็ถามว่าทำไมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่กล้าบอกกลัวเขาจะกลัว
อืม ครับ
ค่ะอันนี้มันก็คือจุดเริ่มต้นวันแรกที่ฝันแล้วตั้งแต่นั้นก็คือทุกคืนเลยค่ะ
ฝันต่อแบบแบบเดิมไหม
คือมาทุกคืน
ฝันแบบเดิมไหมครับ?
ไม่ไม่ค่ะคือจะมาแบบแปลกๆพอวันที่สองเนี่ย ฝันเห็นเป็นเหมือนผู้หญิงผมซอยๆแบบมีอายุหน่อยอะค่ะ
ครับ
เหมือนมาพูด ประมาณว่าแบบเนี่ยเหมือนเขาไม่พอใจนะเราอะมารื้อบ้านเขาเราก็เลยงงว่า
อืม
เราซื้อบ้านเขามาเราซื้อมาแต่บ้านเปล่าๆเขาไม่ได้มีข้าวของอะไร
ครับ อะฮะ
แต่เราลืมคิดไปว่าคือเราเข้ามาเหมือนแบบ มาทำแบบว่ามาห้องน้ำเรามาปรับปรุง
อืม
มาเปลี่ยนเป็นหน้าต่างหน้าต่างเก่าเขาก็จะเป็นหน้าต่างไม้เราก็มาเปลี่ยนเป็น หน้าต่างบานสไลด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่มันจะได้ใช้งานง่าย
อือ ฮึๆ ครับ
เราก็คือเราลืมคิดไปเราก็เอ๊ะทำไมเขาถึงมาว่าเราว่าเราไปรื้อบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือๆ
อัน
ๆ ๆ
อันคือครั้งที่สองพอครั้งที่สามเนี่ย คือฝันว่าเราเห็นบ้านที่เราอยู่เนี่ย มัน หน้ากว้างบ้านเนี่ยมันค่อนข้างจะกว้างก็ประมาณ ห้าจุดห้า เมตร
ครับ
มันก็เหมือนคล้ายๆว่าเป็นทาวน์เฮาส์เหมือนจะแบ่งเป็นสองโซนนะคะ
อือฮึ
แล้วเราฝันว่าเราเห็น ช่วงอีกฝั่งหนึ่งอะเป็นบ้านเราและอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย มันคล้ายๆเป็นลานกว้างๆเหมือนมันแบบเขาพยายามทำให้เราเห็นย้อนอดีตของตัวบ้านไปว่าที่ตรงเนี้ยมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
แล้วก็เห็นเป็นผู้ชายใส่สูทสีดำสองคน
ครับ
แต่ว่าสูทใส่สูทสีดำเนี่ยมันเป็นสูทเหมือนสูทโบราณโบราณนะคะมันไม่ใช่
อือฮึ
สูทปัจจุบันนะคะ
อืม
อืมแล้วมันก็จะแบบฝันทุกคืนนะคะพี่เจ
เป็น ตั้งแต่วันแรก ก็ฝันมาตลอด
ใช่ค่ะ
แต่ฝันคนละเรื่องด้วย ผีคนละตัวอีกต่างหาก
ใช่ค่ะก็คือมันสับสนมากก็ยังคิดว่าเราคิดไปเองหรือว่าหรือเปล่าเพราะว่าแต่ก่อนเราอยู่คอนโดแล้วเรามาอยู่บ้านแล้วบ้านมันเหมือนว่าเนื้อที่มันเยอะ
อะฮะ อา
แต่เราก็ เราก็แบบว่าพยายามแบบ ไม่คิดอะไรอะค่ะแบบ
อืม
อ่าสวดมนต์ไหว้พระก็คือ ก็ยังไม่หยุดก็ประมาณว่าถ้าวันโกนกับวันพระเนี่ยก็คือจะเหมือนแบบแรงอะค่ะ
ครับ
ก็คือจะไม่ได้มาในฝันแหละ
อืม
จะมาประมาณปิดเปิดสวิตช์ไฟอะค่ะ
ครับ
เสียงดังแบบป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอย่างเงี้ยเลยอะค่ะ
อ้าว เหรอ
ใช่ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ฝันแล้วนะ
ไม่ไม่ฝันค่ะก็คือเหมือนนอนเนี่ยค่ะนอนอยู่ในห้องแล้วก็พอดีห้องเนี่ยก็จะมีแบบเป็นทางบันไดขึ้นมาตรงบันไดก็จะมีสวิตช์ไฟปิดเปิด
ครับ อะฮะ
ก่อนเข้าห้องแล้วเราก็นอนอยู่ลูกสาวก็จะนอนอยู่ข้างๆเรานอนอยู่ตรงกลางแฟนก็จะนอนอยู่ซ้าย
ครับ ครับ อืม
ส่วนลูกชายเนี่ยเขาจะขึ้นขึ้นนอนค่อนข้างดึกเขาก็จะขึ้นประมาณตีหนึ่งตีสองแบบเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยค่ะวัยรุ่น
อะฮะ ครับ ครับ
แล้วก็เรานอนอยู่สักพักอะเราก็ได้ยินแบบเสียงประตูบ้างอะไรอย่างเงี้ยเสียงก็คือเสียงเหมือนเวลาที่ลูกชายเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
แต่ว่าเราไม่เห็นคนแล้วหน้าห้องก็คือดังเลยป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอย่างเงี้ยเราก็เอ๊ะใครมาแบบกดเปิดสวิตช์ไฟคือหันไปทางขวาลูกลูกสาวเราก็นอนอยู่ซ้ายมือแฟนเราก็นอนอยู่แล้วลูกชายเนี่ยตอนแรกเราก็คิดว่าเป็นลูกชายแต่ใจเรารู้อยู่แล้วว่าลูกไม่ขึ้นมาเพราะว่าลูกเราแบบว่าขึ้นก็คือดึกเลยเนี่ยเขาไม่เคยขึ้นมาเดินอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ครับ อะฮะ
พอรุ่งเช้าถามเขาเขาก็บอกเขาขึ้นมาประมาณตีหนึ่งครึ่งอะไรเงี้ยคือขึ้นมาเขาก็จะเดินถือโทรศัพท์มือถือแล้วก็เปิดเป็นไฟของโทรศัพท์อะค่ะคือเขาไม่ได้กลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเดินขึ้นมาไม่ได้เปิดปิดไฟอะไรทั้งนั้น
ครับ อืม ครับ
ค่ะก็จะประมาณเนี้ยค่ะคือเหมือนเปิดปิดไฟอะไรบ้างทำเสียงอะไรอย่างเงี้ยเลยค่ะ
ครับ อันนี้ไม่ใช่เสียงจากบ้านข้าง ๆ ใช่ไหม เพราะว่ามันเป็นมันเป็นเหมือนทาวน์โฮม
ไม่ใช่ค่ะเขา
สาม ชั้น ถูกต้องไหม ซ้ายขวาก็ต้องมีบ้านคนอยู่
คือด้านขวาเนี่ยไม่มีคนอยู่เพราะว่าตอนที่ย้ายเข้ามาเนี่ยเขาบอกว่าเขาไปปลูกบ้านเขาก็คือเหมือนย้ายไปอยู่ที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 ่บ้านใหม่เขา
อา ครับ
ส่วนด้านซ้ายเนี่ยคือเขาอยู่กันประมาณแค่สองสามคนแล้วเขาเงียบมากฝั่งตรงข้ามก็แบบบ้านไม่ค่อยแบบมีคนอยู่แบบสองสามหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
คือที่ที่ตรงเนี้ยคือตอนมาซื้อก็ยังตกใจว่าทำไมเงียบมากอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ ครับ
ทั้งทั้งที่ว่าติดถนนน่ะนะคะแต่คนอยู่ค่อนข้างที่จะเงียบ
อือฮึ ๆ อือฮึ
ค่ะ
อืม นอก นอกจากเหตุการณ์ที่เจอแล้วเนี่ย มีอะไรเพิ่มอีกไหม?
ก็ที่แบบจริงๆตอนที่มันพีคจริงๆที่แบบตัดสินใจที่จะแบบส่งเรื่องเข้ามาก็คือก็จะมีแบบตอนนอนอย่างเงี้ยในห้องก็จะเงียบกันหมดทุกคนก็จะนอน
ครับ ครับ
พอกำลังหลับๆอยู่เนี่ยก็จะมีเสียงแบบตบมือดังๆอะค่ะซึ่งมันอยู่ในห้องเพราะว่าห้องนี้ก็คือติดกระจกติดประตูอะไรเงี้ยคือเสียงภายนอกมันไม่มีอะไรที่มันจะเข้ามาได้เลยค่ะมันเงียบมากๆก็จะตบมือดังๆเราก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วเราก็หันมามองก็คือทุกคนหลับหมดมีแต่เราอะที่ได้แล้วก็จะเป็นเสียงของตกแล้วก็มีอยู่คืนนึงแบบ
อืม อืม อะฮะ ครับ อืม ครับ อืม
คือเริ่มไม่ไหวละคือจะต้องแบบมีความรู้สึกว่าเปิดไฟนอนเนี่ยยังไงก็แบบว่าถึงตัวเราช้ากว่าอุ่นใจกว่าเราก็เปิดไฟนอนเลย
ครับ
เปิดแล้วเรารู้อยู่แล้วอะว่าต้องมาในความรู้สึกเราอะเหมือนเราคิดอะ
อืม อือฮึ
คือกลัวไปแล้วอะค่ะพี่กลัวแม้กระทั่งว่าเราไม่อยากนอนเราไม่อยากหลับตา
ครับ อะฮะ
ก็คือเราคิดแล้วแหละว่าจะต้องมาทำอะไรก็คือวันนั้นคือปิดไฟเลยค่ะเปิดไฟอย่างเงี้ยค่ะคือปิดเลย
อืม ครับ อะฮะ
ไฟไฟปิดเองเลย
อือฮึ
แล้วก็
เอาแล้ว
ใช่อีกครั้งหนึ่งก็คือที่ที่สุดสุดอีกเหมือนกันก็คือนอนนะคะนอนแล้วก็เหมือนลืมตาขึ้นมาเราก็มองเห็นแอร์เห็นผ้าม่านอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็หลับตาเหมือนเดิม
ครับ อืม ครับ อือฮึ
พอจังหวะช่วงที่เราหลับตาเป็นชุดสีขาวๆอะค่ะเหมือนผ้าแบบผิวๆแต่เราไม่รู้หรอกว่าผู้ชายผู้หญิงจะเป็นชุดขาวเลย
อืม อะฮะ
แบบทับทับลงมาที่ตัวเรา
ครับ
แล้วเราร้องเลยร้องแล้ว ก็เคยบอกบอกกับแฟนกับลูกว่า
อืม
ถ้าแบบแม่เวลานอนแล้วร้องอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยคือให้แบบปลุกเลยนะทำยังไงก็ได้คือเขย่าให้เราตื่น
อืม ครับ
เพราะว่ามีความรู้สึกว่าเราก็ไม่กล้าบอกเขาตรงๆว่าแบบมันพวกเนี้ยคือยังไงอะพี่เจคือถ้าเห็นถ้าสัมผัสอะมันไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถ้าการที่แบบมาโดนตัวเราเราไม่โอเคอะค่ะ
อืม ๆ ๆ คุณจ๋าคุณ
มันเป็นพลังงาน
คุณจ๋าทำบุญบ้านยัง ตั้งแต่ ตั้งแต่ได้บ้านมา
ไม่ได้ทำค่ะ
ยังไม่เคยทำบุญบ้านเลย
ใช่ค่ะยังไม่เคยทำ
อืม อันนี้เพิ่งผ่านมาประมาณ สาม สาม เดือน สี่ เดือนเนาะ
ใช่แต่ทุกคืนก็คือเหมือนกับไม่เคยที่จะแบบว่าได้นอนแบบเป็นที่ก็คือเหมือนกับแบบจะเป็นอย่างเงี้ยทุกคืนแล้วก็ล่าสุดก็คือเกิดเหตุเนี่ยเกิดขึ้นตอนเช้าประมาณเจ็ดโมง
ครับ
ก็คือเมื่อวันศุกร์ที่แล้วอะค่ะอาทิตย์ที่แล้ว
อืม ครับ
ก็คือตื่นขึ้นมาตอนเช้า
อือฮึ
ก็การไปทำงานแต่ลูกเป็นลูกลูกยังหลับอยู่
ครับ อือฮึ
ส่วนตัวจ๋าตื่นจ๋าก็จะลงไปข้างล่างแต่ด้วยวันนั้นอะเหมือนจะแบบปวดปวดหัวอย่างเงี้ยไม่สบายอะไรเงี้ยก็เลยลงไปนอนต่อข้างล่าง
อืม ครับ
บนโซฟาซึ่งไม่เคยลงไปนอนข้างล่างเลยนะคะมีวันนั้นเป็นวันแรก
อะฮะ ครับ
ลงไปนอนสักประมาณตื่นเจ็ดโมงก็นั่งเล่นนั่งอะไรประมาณสักเจ็ดโมงครึ่งหลับไป
ครับ
สักนอนรู้สึกว่าตัวเองนอนหลับไปสักพักอะค่ะนอนตะแคง
อืม
หันหน้าเข้าโซฟาได้ยินเสียงโทรศัพท์
ครับ
โทรศัพท์อะวางอยู่ตรงพนักพิง
อืม
ก็จะรับแต่เขาเนี่ยรับไม่ได้พี่เจ
ครับ
คือแต่เออลืมบอกไปว่าลงไปนอนเนี่ยเปิดไฟด้วยนะคะตอนเช้าแล้วเปิดประตูบ้านเปิดหน้าต่างเปิดไฟ
อืม ๆ ๆ ครับ
เปิดไฟคือสว่างเลยแล้วก็จังหวะที่โทรศัพท์โทรมาเพื่อนโทรมาค่ะ
อือฮึ
ได้ยินเสียงโทรศัพท์
ครับ
หันไปรับไม่ได้เพราะว่ามีผู้ชายอะค่ะ มาเหมือนนั่งอยู่ตรงส่วน เบาะที่เหลือของ
อืม
ตรงตรงที่นั่งของโซฟาคือนั่งดันเราอยู่แล้วก็เอาแขนซ้ายอะทับตรงช่วงลำตัวเอ้ยช่วงแขนเรา
ครับ
แขนขวาทับช่วงสะโพกเราแล้วก็เหมือนดันตัวเราอะ
อือฮึ
เหมือนไม่ให้เราแบบหงายกลับมาหรือว่าเราลุกขึ้นมาได้
ครับ
ซึ่งตอนนั้นมันตกใจมากเพราะว่าตอนนั้นคือมันเป็นช่วงเวลาแบบมันเช้าอยู่อะค่ะมันสว่างแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมอือฮึๆ
ซึ่ง ก็ตกใจแล้วตอนนั้นคือไม่รู้จะทำไงก็คือ ท่องคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าอะค่ะ
อือฮึ
ท่อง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 จนแบบเขาก็เริ่มปล่อยตรงช่วงสะโพก แล้วก็พอท่องไปสักพักเขาก็ปล่อยตรงช่วงแขนก็หลุดมาได้พอหลุดขึ้นมาได้ก็แบบเด้งขึ้นมา
ครับ
พอเด้งขึ้นมาก็เหมือนแบบตกใจอะค่ะแล้วแบบงงๆไปสักพักแล้วก็หยิบโทรศัพท์
อืม
ก็เข้าไปดูเวลาที่เพื่อนโทรมาเพื่อนโทรมาประมาณเก้าโมงสี่นาทีนะคะ
ครับ
แล้วก็จังหวะที่เราหยิบโทรศัพท์มาดูเนี่ยประมาณเก้าโมงเก้านาที
อา
เท่ากับว่าตอนที่เขามา ดันเราอะมัน มันเกือบห้านาทีอะพี่เจ
อือฮึ
แล้วแบบเราเห็นเขาแบบเราชัดอะมันเพราะตอนนั้นมันสว่างคือเห็นเป็นผู้ชายไม่ใส่เสื้อแล้วก็แบบผมเกรียนๆเหมือนคนจีนนะคะ
อา ครับ
เออซึ่งแบบตอนนั้นคือแบบว่าเหมือนฉุนแบบเหมือนฟิวขาดเลยอะปกติจะเป็นคนแบบเออเจอก็คือเจอหรือว่าเห็นก็คือเห็นแต่ตอนนั้นคือมันไม่โอเคแล้วอะค่ะที่เขามาทำแบบนี้
อือฮึ ครับ
อืม ก็คือเหมือนว่าเราก็เหมือนตะโกนว่าเขาไปเลยอะค่ะ
อือฮึ
ตะโกนว่าแบบออกมาเลยอะไรเงี้ยจะเอายังไงออกมาเลยคือเราแบบเหมือนเราสุดทนแล้วคือเหมือนแบบเราซื้อบ้านมาเหมือนบ้านมันก็คือ
มัน
ที่พักใช่ไหมพี่
มันบ้านเราอะเนาะ
ที่พักผ่อน
เออ เข้าใจเข้าใจ
อืม
คือเคส เคสกรณีแบบนี้นะ
อืม
ผมอะเพิ่ง เพิ่งไปบ้านหลังหนึ่งมานะ เขาก็อยู่ไม่ได้ เพราะว่าเขาโดนกวนขนาดเนี้ย เออ แต่เขาอยู่มาเป็น
ค่ะ
สิบ ปีแล้วนะ แล้วเพิ่งมาโดนช่วงหลัง ๆ คุณจ๋า ผมถามหน่อย คุณจ๋าได้ส่งรูปมาใน inbox บ้างไหมครับ เมื่อกี้ผมหาดูอยู่
ส่งค่ะส่งไปแล้วค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
บ้านหลังสีเหลือง ๆ นี่ใช่ไหมครับ สีไข่นี่ใช่ไหมครับ?
ใช่ค่ะสีสีใช่ค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวผมยังไง เดี๋ยวผม mark ชื่อคุณจ๋าไว้ก่อนเนาะ แล้วก็
ค่ะ
เดี๋ยวให้น้องซีดีติดต่อกลับไปอีกทีหนึ่งนะ
ได้ค่ะ
เนาะ จะได้ จะได้เผื่อแบบให้รายการไป ถ่ายทำ ถ้าสมมุติว่าถ้าคุณจ๋าต้องการนะ
ค่ะ
อืม ก็ ผมถามหน่อยแล้วแฟนคุณจ๋าเจอไหม?
ไม่เจอค่ะมีลูกสาวอะค่ะที่ที่เขาเพิ่งเจอล่าสุดก็วันเสาร์ที่เป็นวันโกนนะคะคือเจอด้วยกันเนี่ยแหละค่ะ
ลูกสาวอายุเท่าไรแล้วครับ?
ลูกสาวก็สิบแปดแล้วค่ะ
อืม มีลูกกี่คนครับคุณจ๋า
สองคนค่ะ
อีกคนหนึ่งเจอไหม
ผู้ชายไม่เจอค่ะ
ผู้ชายไม่เจอ
ผู้ชายกับแฟนเนี่ยใช่ไม่เจอ
อืม เพราะเขาไม่กลัวด้วยเปล่า
ถามว่าเรากลัวไหมเราไม่ได้กลัวค่ะแต่เราค่อนข้างเราไปจูนติดเขาเองมั้งพี่เจ
อือฮ
เราแบบ
ึๆ
ไปรับสัญญาณเขาได้เองอ่ะเราคือเพราะตอนแรกที่คุยกับแฟนอ่ะก็เหมือนกับแบบเริ่มตอนที่เริ่มแบบมันมีปัญหาเข้ามาเริ่มจะแบบคือเราทนไม่ไหวไง
ครับ
แฟนก็บอกไม่รู้จะช่วยยังไงไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าเราเห็นคนเดียว
อืม
ซึ่งเรื่องตรงเนี้ยมันไม่สามารถที่จะไปบังคับให้ใครเขาเชื่อได้
ครับ
เพราะมันเป็นมันเป็นเป็นเรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้ไงคะ
อือฮึ ๆ อืม
อืมซึ่งตรงเนี้ยแต่ว่าพอมันเกิดเรื่องขึ้นเนี่ยแฟนเขาก็ไปเช่าเป็นผ้ายันท้าวเวสกับ
ครับ
องค์ท้าวเวสอะค่ะ
อืม
ให้เอามาแขวนเหมือนห้อยคอบูชา
ครับ
แล้วก็เอาผ้ายันท้าวเวสเนี่ยแปะที่หัวนอนแล้วก็แปะที่ตรงประตูประตูที่เป็นระเบียงทางหน้าบ้านนะคะ
อืม ครับ
ประตูก่อนชั้นสองที่นอนนะคะ
อือฮึ
มันก็เหมือนจะเบาลงแต่มันก็ยังมีอยู่เพราะว่าวันที่ติดอะเป็นวันโกนก็ยังเหมือนมาเปิดประตูอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ลูกสาวอะค่ะเสียงเปิดประตูก็คิดว่าลูกชายขึ้นมาเหมือนเดิมเสียงเปิดประตูดังมาก
อือฮึ อือฮึ ครับ
ก็คือเสียงในห้องเนี่ยแหละค่ะ
อืม
ลูกเราก็เข้าใจว่าลูกสาวหลับไปแล้วส่วนตัวเราอะหลับแล้วแต่เรารู้แล้วแหละว่ามันจะต้องมีอะไรทุกคืนเราก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาพอสะดุ้งตื่นปุ๊บเปิดไฟเลยเปิดไฟหันมาเห็นลูกสาวแบบทำหน้าเลิกลักเลิกลักอยู่
อือฮึ
ก็คือลูกสาวบอกว่านึกว่าน้องขึ้นมาก็คือเสียงเปิดประตูอะทุกที่ที่น้องเปิดประตูมาแล้วก็ลูกสาวก็ขยับขยับที่นอนเพื่อที่จะแบบจะให้น้องมานอนแต่ก็คือน้องไม่ได้ขึ้นมาแต่เป็นเสียงประตูลั่นๆเลยอะค่ะเสียงเปิดประตูที่ที่เราได้ยินกันทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม ครับ อือฮึ แล้วคุณจ๋าอยากให้เราไปช่วยอะไรครับ
ก็คือจริงๆอ่ะจ๋าเป็นคนที่แบบจะบอกว่าคือเปลี่ยนที่นอนหรือว่าไปนอนที่ไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือจะเจอพวกนี้อยู่แล้วอะค่ะ
ครับ
แต่จ๋าไม่รู้ว่าสาเหตุที่เขาก็คือตามชื่อเรื่องนั่นแหละว่าเขาต้องการอะไรอย่างที่เขาบอกว่าศาลคือจ๋าไม่มีความรู้ตรงนี้ว่าแต่จะต้องตั้งศาลอะไรให้เขาจ๋าไม่รู้ว่าเขาเป็นแบบคนไทยคนจีนจะต้องเป็นตั้งตีตุอูตีตุเอียะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจ๋าไม่มีความรู้จ๋าไม่สามารถที่จะแบบไปตั้งมั่วซั่วได้อะค่ะพี่เจ
อืม อืม ครับ อืม อือฮึ ๆ เข้าใจเลยครับ
แล้วก็ไม่รู้สาเหตุว่าคือเขาต้องการอะไรเพราะอย่างที่จ๋าเคยแบบติดตาม
อืมๆ อืม
เอ่อในทุกแบบที่เคยฟังที่แบบในเคสของหลายๆเคสอะค่ะเขาก็บอกว่าที่รายการอะนะคะว่าถ้ามีวิญญาณอยู่อย่างเงี้ยอย่าแบบว่าที่เป็นที่ผู้ชายอะค่ะแต่จำที่จำที่ที่ชื่อที่ที่เขาแนะนำไม่ได้
ครับ อืม ครับ
เขาบอกว่าเหมือนว่าเราอยากไปทำบุญอุทิศบุญให้แบบดวงวิญญาณพวกนี้
อืม
เพราะเขาเหมือนมาทำร้ายเราก่อกวนเราให้เราเหมือนแบบบอกพระประธานแล้วก็เหมือนให้ให้เหมือนกับแบบบอกกล่าวเพื่อให้แบบว่าพระยายมทูตหรือว่านายในนิรยาบาลอะมาจับตัวดวงวิญญาณพวกนี้ไป
ครับ อืม
คือจ๋าก็ลองทำนะคะ
ครับ
คือหลังจากโดนวันนั้นก็คือเป็นวันพระขึ้นไปสวดมนต์
อือฮึๆ
ก็เหมือนว่าตั้งจิตอธิษฐานเนี่ยค่ะ
ครับ
แล้วก็บอกบอกไปอะค่ะ
อือฮึ
แต่ก็รู้สึกว่าเบาลงอะค่ะแต่ว่าในใจก็คิดว่ามันยังไม่เหมือนมันยังไม่หมดอะเรารู้สึกได้
อืม ๆๆ ครับ แล้วคุณจ๋าเคยถามคน
ค่ะ
เจ้าของบ้านเก่าไหมว่า เขาเคยเจออะไรไหม หรือว่าก็ไม่ ไม่ได้คุยกันแล้ว
เขาไม่ได้อยู่ที่นี่ค่ะเขาไม่ได้อยู่ที่นี่ก็คือเหมือนเขาซื้อบ้านหลังนี้ไว้แล้วเขาก็เปิดเป็นร้านนวดสปาค่ะ
อื
แล้วเขาก็จะมีเขาบอกว่าบ้านเนี้ยไม่มีอะไรนะเพราะว่าเขามีลูกจ้างอยู่คนหนึ่งลูกจ้างก็อยู่ไม่เคยเจออะไร
ม ครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็
เขาก็จะบอก
เราก็เลยไป เทกโอเวอร์ เอาบ้านมา นวดสปาก็หายไป
เราซื้อแต่บ้านนะคะเราซื้อแต่บ้านเพราะเขาต้องการขายขายบ้านอ่า
อะฮะ อ๋อ โอเคๆ
ซื้อแต่ตัวบ้าน
โอเค ก็เป็นที่อยู่อาศัยว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ
อืม ๆ ๆ อา โอเค ๆ ได้ ถ้ายังไงถ้าสมมุติว่าคุณจ๋าอยากให้ไปช่วยคุณจ๋า inbox มาแล้วกันนะ บอกมานะครับ แล้วก็คุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ทุกคนอยากให้เราไปบ้านคุณจ๋ากดหนึ่ง
ได้ค่ะ
<laughs> ถ้าไม่อยากให้เราไปกดสอง อะไรอย่างนี้นะ อ่ะ โอเค ยังไงวันนี้ขอขอบคุณคุณจ๋ามากๆนะฮะ กับเรื่องราวที่ชื่อว่าต้องการอะไร ซึ่งผมฟังแล้วผมก็ยังคิดอยู่ว่าผีมันต้องการอะไร สิ่งที่ทำให้คุณจ๋ารู้สึก ทำให้ลูกสาวคุณจ๋ารู้สึก เออ มันน่าแปลกเหมือนกันเนาะ เนาะ
ค่ะ
ใช่ อ่ะ เดี๋ยวยังไงครับ ถ้าคุณจ๋าอยากให้เราไปไงก็บอกแล้วกันเนาะ ถ้าไปได้เนี่ยจะไปหาคำตอบให้ว่าเขาต้องการอะไรนะครับ คุณจ๋า
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณจ๋ามากๆนะครับ
ค่ะขอบคุณพี่เจมากค่ะ
จ้า สวัสดีคร
ค่ะสัวัสดีค่ะ
บ